สวัสดีค่ะ เจ้เปิ้ลสายฮามาแล้ว ฝากกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็พ่อใหญ่ซาดขายขี้พี่น้อง อ่าตาชาติก็ขมักเขม้นนะคะในการไปเอาขี้วัวอยู่ในคอกตักขี้วัวใส่กระสอบ แล้วก็เอามาเรียงเรียงไว้ขายนะคะ นี่พี่น้องคะเรียงไว้หน้าบ้านแล้วก็จะมีคนมา อันกองอยู่สี่กระสอบนั้นนะคะ มีคนซื้อไปแล้ว แต่กองใหญ่ๆนี้นะคะ ตอนนี้เราได้ร้อยกว่ากระสอบด้วยพี่น้องใครสนใจนะคะร้อยสองร้อยสอบนี่สั่งมาเลยนะคะ โอ้โห เลี้ยงวัวนี่อาชีพที่เอ่อมีคนดูถูกเจ้เปิ้ลสายฮาไว้นะคะ อืมอ๋อขี้ก็ขายได้นะคะ <laughs> เนี่ยขายได้ฮอดขี้เด้อคนที่ว่ามักดูถูกกัน เออคนเลี้ยงงัวนั่นขี้เจ้าขายได้บ่เออขี้ข่อยขายได้เด้นี่ขี้ข่อยขี้ทองคำเด้นี่เห็นบ่ห้อยขายเขาก็คักดีลองเบิ่งแล้วซื้อทองคำได้พุ่นแล้วนี่อ่ะพี่น้องขากันนี่ก็มีประโยชน์นะคะขี้วัวนะคะ กับขี้หมูเนาะอันนี้จะเป็นทั้งขี้วัวขี้หมูเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันปีมีขี้หมูเก่าที่เราเลี้ยงไว้หลายเอ่อเป็นหลายปีนะพี่น้องเนาะเรามาตักออกมาก็เยอะมาก งามนะคะพี่น้องขาเอาไปใส่ต้นมะม่วง ต้นไม้นะคะ ต้นกล้วยนะคะ ต้นลำไยอ่าต้นทุเรียน ใส่หลากหลายใส่อ้อยใส่มันนะคะ พี่น้องใส่ผักก็งามปลูกผักกินนะคะงามหลายนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่ศูนย์ แปด ห้า แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด สองนะคะทักมาพี่น้องค่ะผู้ใดผ่านมาบ้านเจ้เปิ้ลสายฮากะอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีเบอร์โทรตามนี้โทรมาได้นะคะ ผ่านมาก็มาซื้อได้นะคะเออ <coughs> เฮ้ยโอ้ยพี่น้องค่ะอืมอันนี้เราก็จะมาแกะแล้วก็นี่พี่น้องค่ะแกะแล้วก็เซลซุ่มนี่นะคะเนาะเติมนะอันนี้ก็ขายขี้ขี้หมูนี่งามแต่เด้อพี่น้องขางามงามเลยพี่น้องเขาเจ้าว่างามก็ขี้งัวอีกหนูก็เห็นเขาเจ้าบอกเนาะผู้เฒ่าเพิ่นว่าใส่อู้ค่อยงามค่ะราคาก็แพงกว่าเนาะแต่ว่าเราขายในราคาเท่ากันนะคะอันนี้ตาชาก็จะมาเรียงเรียงเพื่อที่จะเปิดกระสอบใหม่แล้วก็เอากระสอบพวกขี้หมูนะเติมเข้าไปให้มันเอ่อเต็มนะคะ ให้มันพอดี โอ้ยพี่น้องขาผู้ใดขึ้นฮอดเนาะนี่เนาะอืมบ่แม่นเจ้าของบ่อาบน้ำเลยพี่น้องหน้าหนาวเนาะเอออาบทุกมื้ออาบทุกเวลาอาบทุกนาทีเอออาบทุกที่อืมอากาศช่วงนี้นะคะพี่น้องก็เป็นหน้าหนาวเนาะโอ้ยก็เป็นหวัดเป็นหยังไปละพี่น้องขานี่นะอืมบ้านหนูนะฮิตฮอตนะพี่น้องเนาะรถที่ใช้เป็นประจำคือซาเล้งรถเฮ็ดเบิ่งหม่องนอนนอนขายปุ๋ยเด้อพี่น้อง <laughs> มีที่นอนอยู่สองอันนะคะก็จะนอนแล้วก็เอ่อดูวัวนะคะไปเวลาเราไม่ได้ไปไร่ไปสวนนะคะเวลาแป๊บๆนะคะก็จะนอนพักผ่อนนะคะนอนเว้นพี่น้อง <laughs> ฮอดยามเฮ็ดเวียกก็เฮ็ดฮอดยามเซาเมื่อยก็เซาเนาะพี่น้องเนาะอืมตาชาติตาชาติก็กรอกปุ๋ยกับพ่อลอยนะคะพ่อลอยนะคะก็กรอกไว้พ่อลอยเป็นคนกรอกอยู่ในคอกวัวอืมพ่อใหญ่ศาสตร์ว่าจ้างแม่นก็ให้สิคะทำไมจะไม่ให้พ่อลอยทำแล้วก็ให้นะคะอืมให้หลายก็ค่าจ้างพุ่นละเนาะพี่น้องนี่อุ้ยนางพลอยป๊าดโทนางพลอยก็โชคดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะคือหน้าบ้านเอ่อติดถนนพี่น้องไม่ว่าจะทำอะไรแต่ก่อนนะคะมีป้ายอันนึงอยู่ตรงนี้เนาะขายเป็ดขายไก่พี่น้องขามีเป็ดมีไก่มีหมูขายนะคะคนก็แวะมาแล้วก็มีหนูแต่ก่อนนะคะเลี้ยงคนลงมาซื้อเป็นประจำนะคะอ่าเดี๋ยวนี้เราก็ไม่ได้ทำแล้วนะคะมาเลี้ยงวัวก็เลยได้ขายขี้วัวแต่ก็มีไก่เยอะนะคะแต่มันจับไม่ได้ยามกลางเว็นถ้าใครจะซื้อก็ต้องมาสั่งไว้หรือโทรมาก่อนนะคะล่วงหน้าก็ต้องจับกลางคืนนะคะเบิดมือแล้วพี่น้องเอ้ยเออ เอาตั้งไว้อย่างนี้พี่น้องขากับบ่โดนเลยพี่น้อง อืม อีกไม่กี่วันเนี่ยเขาเจ้าก็สิมา เหมาเบิดเลยนะคะ เพราะว่าปุ๋ยนะคะ ปุ๋ย ซึ่งไม่ใช่ปุ๋ยธรรมชาตินะคะ อ่า กระสอบหนึ่งพี่น้องขา กระสอบหนึ่งเนี่ยเท่ากันเลยพี่น้องขา กระสอบหนึ่งแต่ว่าก็จะหนักกว่าเนาะ อาจจะหนักกว่าประมาณสักยี่สิบโลหรือสิบกว่าโลเหรอ แต่ราคาของเขาราคาหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาท หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ต่างกันลิบหลี่พี่น้องค่ะ แต่นี่คือปุ๋ยธรรมชาติปุ๋ยบ้านเรานะคะ ปุ๋ยคอกวัว ปุ๋ยขี้หมูขี้วัวนะคะ เป็นปุ๋ย จากมูลสัตว์นะคะ เออ เราก็ขายถูกนะพี่น้องเนาะ อืม เราก็ขายถูก นะคะ นี่ ก็จะขายดีมาถึงเพิ่นก็เหมาไปหมดเลยนะคะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องเจ้เปิ้ลสายฮาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไอ้ขี้วัวนะคะ นี่ อันนี้เราก็ มันอัดสอบไว้นะพี่น้องคะอัดสอบไว้แล้วมันแตกเนาะ แตกก็จะทำการถ่ายใหม่นะคะ นี่ก็สอบใหม่ นี่ ถ่ายกระสอบใหม่นะพี่น้อง เพราะว่าตอนนั้นมันมันเป็นสอบเขาคิดว่ามันบ่แตกเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ขออนุญาตลงคลิปแล้วนะพี่น้องเนาะ ค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวไปช่วยตาชาติขุดก่อนนะพี่น้องเนาะ ขุดขี้งัวใส่สอบก่อนนะพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ